น้องมื้อนั้นอีลาน้อยเขียนยันใส่เนาะครับพี่น้องมันมาน้ำกันบ่พี่น้องมื้อนั้น ตอนนี้ครับผมทีมศิลปินซ้อมนะครับผมละครนะครับผมส่วนศิลปินที่ออกมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็มาเตรียมตัวเตรียมหยังเนาะพี่น้อง ตอนนี้มีแม่ๆนะครับผมเดินทางมาฮอดเนาะพี่น้องเนาะผู้หนาอยู่หน้าบ้านครับพี่น้องครับผม อาไอกลับมาอย่างจ้ากำลังกลับมาครับผมอาไอมาทันไหมมาทันนะครับรอในกลุ่มนะจ้าเจอกันนะครับพี่บออารมณ์เพลงคู่น้องปริมใหม่ค่ะน่ามีนะครับผม เมื่อนี้พี่น้องครับบอกเลยว่าผลงานการซ้อมพี่น้อง ตื่นเต้นแห้งพี่น้องโอ้ย แอดบ่อยาก spoil พี่น้องอยากให้พี่น้องได้เบิ่งกันในกลุ่มปิดสวัสดีครับผม ครับนี่แม่แม่มาหอดแล้วครับพี่น้อง นี่ครับผม แชร์แล้วค่ะขอบพระคุณนะครับผมขอบพระคุณเด้อครับพี่น้องขอบพระคุณ ถูกความมาความแพงความเมตตาจากพี่จากน้องสุบองสุบอนสู้กูกันแล้วกันครับผมจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ บัตรราคาเพียงหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทเท่านั้นเด้อพี่น้องห้ามพลาดเด็ดขาดครับผมคืนนี้เป็นไลฟ์สุดท้ายแล้วนะครับผมของซีซั่นนี้นะครับผมส่งท้ายคืนนี้ด้วยไลฟ์ลูกชาวนานะครับพี่น้องครับบัตรราคาอร่อยสามสิบเก้าบาทเด้อพี่น้องเด้อครับผมตอนนี้บาเบิร์ดก็ได้เอียงเอียงออกจากเวทีเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ายังบ่ทันได้เปิดเผยฉากเด้อพี่น้องครับผมขออภัยพี่น้องทางบ้านหลายๆครับผมอีกบ่นานครับผมอีกบ่โดนพี่น้องจะได้เห็นฉากเวทีครับผมของหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรปีที่ห้าครับบอกเลยว่าอลังการงานโชว์แท้แน่นอนพี่น้องทั้งผลงานการแสดงทั้งฉากระบบแสงสีเสียงครบรถพี่น้องปีที่ห้าบอกเลยว่าปังแท้แน่นอนเนาะ นี่อาไอมาไลไหมมาครับผมแชร์แล้วจ้าขอบพระคุณนะครับผมเข้ารอในกลุ่มเราครับเจอกันในกลุ่มนะครับเป็นบริเวณห้องเครื่องนะครับผม นี่ รอในกลุ่มแล้วค่ะเจอกันในกลุ่มนะครับเจอกันในกลุ่มเด้อพี่น้องเด้อ เจอกันในกลุ่มนะครับผมอันนี้เป็นบรรยากาศหลังเวทีนะครับผม บรรยากาศหลังเวทีกระสิบครับผมอันนี้เป็นใต้เวทีนะครับผมใต้เวทีเนาะอันนี้ก็สิเป็น เป็นป้ายซื้อพี่น้องป้ายซื้อแดนเซอร์เฮามาจองไว้เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้รถเต๋าเบิร์ดพี่น้อง ปีนี้ครับผมบาวเบิร์ดนางล็อกเด้อพี่น้องเด้อ บาวเบิร์ดนางล็อกแหลกเนาะพี่น้องเนาะนี่ อ้ายได้แสดงละครด้วยไหม แชร์แล้วจ้าผมแชร์แล้วจ้ารอในกลุ่มแล้วนะครับเจอกันนะครับเจอกันในกลุ่มเด้อพี่น้องเด้อกับผมคืนนี้ครับผม ห้ามพลาดเด็ดขาดครับพี่น้องบอกเลยว่าพี่น้องบอกว่าสิเป็นคอนเสิร์ตตลกเนาะพี่น้องเนาะเดอะมิวสิคลครบรถครบเครื่อง อ้าวไอเอกตัวนั้นพี่เอกครับไอเอก พี่เอก มาทักทายพี่น้องแน่ครับผม พี่น้องถามหาดูดูพี่เอกไปไซพี่เอกอยู่สวัสดีครับ
พี่น้องครับมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
ซ้อมเอ่อ <coughs> ไลฟ์ลูกชาวนา อี พี ที่สี่ครับอี
ครับ
พี ส่งท้ายนะครับวันนี้เขาสู่ใหญ่ของวงใหญ่
ครับ
ฤดูกาลปีที่ห้าครับกลับมาแล้วพี่น้องครับอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะครับเข้าดูไลฟ์สด
ครับ ครับ
stream ไลฟ์สดอย่างนี้บัตรเท่าไหร่กันล่ะ
ครับ ร้อยสามสิบเก้าครับ
ร้อยสามสิบเก้าบาทอย่าลืมให้กำลังแรงเชียร์แรงใจด้วยครับเด้อสัวัสดีครับ
คร บเจอกันครับผมนี้เด้อพี่น้องเด้อครับผมพี่เอกมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวบักหลาพาพี่น้องยางน้ำกลนธนาโดนก็ไปน้อง พาธนาโดนอ่า มีสวัสดีครับผม เป็นไงบ้างครับคืนนี้ได้รับบทเป็นอะไรเอ่ย เจอเด็กแล้วอ่าเอิญแม่แม่เขาคุ้มนะครับมาแรก เอ๊เป็นแม่พระเอกด้วยว้าว
พระเอกลีโอเลยนะ
พระเอกลีโอด้วยเออ
ค่ะแต่ว่าก็เสียน้ำตานะ
เสียน้ำตา
เสียน้ำตาฉากสุดท้ายได้เห็น
อ่า
มันจี๊ดมากนั่งดูแล้วมันขนลุก
เออครบรสแล้วก็เข้าถึงอารมณ์วันนี้พี่น้องหามพาเดอร์ครับผมจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผม
เป็นด้านนี้นะคะแล้วก็เป็นการที่กบัตรของหลายๆคนด้วย
ใช่ครับผม
นะคะเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันที่ส่งท้ายจริง
ใช่ครับผมทรงไทยอีหลีเด้อพี่น้องอย่าพลาดเด็ดขาดครับผมครับ
ๆก็ส่วนอีหลาน้อยนะคะมีการ การแบบว่าโต้แย้งกันว่ามาไม่มาอะไรไม่ไรเดี๋ยวหลาน
ครับ อ่านี่เด้นี่เด้พี่น้อง นางเอกสาวเมืองโกสุมพี่น้องสวัสดีจ้า มาหอดแล้ว ว้าคือสวยแถมมือนี้ มาสวยแม่มาสวยแม่แม่มาสวยแม่ เบิ่งกางเกงเนี่ย ใครไม่มองให้รู้ไปใช่ไหมกางเกง กางเกงจะมาเน็ตมากเหมือนสาวมสามมสี่โอ้ย อย่าลืม ครับผมแม่พัดต้นนี้พี่น้องแม่พัดสวัสดีครับผมแม่พัด